เป็น ECU-SHOP Plug-in Hybrid อันนี้เป็น Wave นะครับ เวลาเปิดกุญแจก็ ก็จะคาอยู่ที่เกียร์สี่ตลอด แล้วก็จะมีไฟ check engine ขึ้นสักพักหนึ่ง ก็จะมีพวกแดชบอร์ดของ Plug-in Hybrid ขึ้นมานะครับ ทีนี้ถ้าเรากำเบรกทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะเข้าสู่ระบบ Plug-in Hybrid ของเขานะครับ ถ้าบิดคันเร่ง เครื่องยนต์ติดเอง เครื่องยนต์ก็จะติดมาช่วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดสตาร์ท พอเราไม่ได้บิดคันเร่งมันก็จะหยุดทำงานของมันเอง ประมาณนี้ครับ